ฉลองครบรอบ สิบ ปี การ์ดไฟท์แวนการ์ดครั้งแรกในประเทศไทย กับงาน Vanguard ten Years Anniversary and Regional สองพันยี่สิบสาม วันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ที่ Island Hall ชั้น สาม ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ พบกับการแข่งขันสุดมันหลากหลายรายการ ทั้งการ์ดไฟท์แวนการ์ดและฟิวเจอร์การ์ดบัดดี้ไฟท์สำหรับแวนการ์ดทุกรายการ ทั้ง สอง วันแจกกล่องใส่การ์ดลายพิเศษ การ์ด promo ปั๊มทอง และพวงกุญแจ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ผู้เข้าแข่งขันที่เข้ารอบ top สิบหก ในรายการแข่งขันแบบเดี่ยวของแวนการ์ดรับไปเลย playmat หนึ่งผืน เปิดสนามการแข่งขันในวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม การแข่งขันชิงสิทธิ์ Gold Seed Player การ์ดไฟท์แวนการ์ดภาษาไทย การแข่งขันทีม Top Store บัดดี้ไฟท์และการแข่งขันฟิวเจอร์การ์ดบัดดี้ไฟท์ format Pioneer วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม การแข่งขันชิงสิทธิ์ Gold Seed Player Future Card Buddyfight การแข่งขันทีม Top Store Vanguard และการแข่งขัน Vanguard Memory Fight Limit Break นอกจากนี้ยังมีบูธสินค้าโปรโมชั่น และสินค้า limited จำหน่ายภายในงานอีกด้วย ทั้งสมุดคอลเลกชัน Blaster Blade กล่องใส่การ์ดลาย Majesty Lord Blaster แผ่นรองเล่นลายพิเศษ รวมภาพพระเอกของแต่ละยุคสมัยของแวนการ์ดเสื้อ สิบ ปี และกล่องใส่การ์ดลายเจ้าที่ The Series ผลงานของนักวาดชื่อดัง จอร์ดแปดริ้ว สินค้า limited ราคาพิเศษมีจำหน่ายเฉพาะที่งานเท่านั้น และยังมีกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย ทั้งบูธเกม บูธถ่ายรูป ที่เมื่อเข้าร่วมกิจกรรมถ่ายรูป จะได้รับการ์ด Quick Shield รูปครบรอบ สิบ ปีหนึ่งใบไปด้วย และยังมีนิทรรศการผลงานภาพวาดจากเหล่า fighter ทั่วประเทศมากกว่า สองร้อย ภาพ ไอเดียของผู้ชนะจะได้ทำเป็นการ์ดจริง ติดตามรายละเอียดต่างๆ ได้ที่ Facebook Fanpage ไทยแวนการ์ดคลับ และไทยบัดดี้ไฟท์ fighter ทุกคนห้ามพลาด